สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ พี่ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่ชื่อพี่ข้าวนะคะ
ส่วนพี่ชื่อพี่ครีมค่ะ พี่ข้าวคะ พี่ข้าวรู้ไหมว่าสำนวนไทยสุภาษิตคำพังเพยคืออะไร อยากรู้จังเลยค่ะ
อ๋อ สงสัยใช่ไหมคะ แล้วน้องๆที่กำลังชมอยู่ล่ะคะ อยากรู้กันหรือเปล่าว่าสำนวนสุภาษิตคำพังเพยคืออะไร เรามาเรียนรู้กันไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ สำนวนไทยคือคำพูดที่มีความหมายชวนให้คิดตีความออกไป อันดับที่สองนะคะ สุภาษิตคือข้อความสั้นๆจำง่าย มีความหมายชัดเจน มีคติสอนใจค่ะ และคำพังเพยก็คือคำข้อความที่กล่าวเป็นกลางๆ เพื่อให้เราตีความเข้ากับเนื้อเรื่อง ยกตัวอย่างสำนวนต่อไปนี้ค่ะ
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด ความหมายก็คือ ความผิดหรือความชั่วร้ายแรงที่ทุกคนรู้หมด แต่จะปิดยังไงก็ไม่สามารถปิดบังได้
น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ หมายถึงเมื่อมีโอกาสดีๆเข้ามารีบคว้าไว้ เด็กๆอย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปนะคะ รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง หมายถึง เมื่อทำไม่ดีหรือทำผิดแล้วไม่ยอมรับ แต่กลับโทษคนอื่น ทำแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ พอแยกออกไหมทั้งสามอย่างมีลักษณะอย่างไร
ไม่ออกเลยค่ะ พอมีวิธีจำง่าย ๆ ไหมคะ
วิธีจำง่ายๆก็คือ สำนวนไทยคือการเปรียบเทียบไม่ตรงความหมาย มีความหมายแฝง สุภาษิตคือ การพูดสั่งสอนหรือการให้ข้อคิด และสุดท้ายนะคะคำพังเพยคือการเปรียบเทียบระหว่างสิ่งของสองอย่าง